ได้บรรยากาศดีดี ตรงนี้ก็เป็นสะพาน ยื่นออกมา สะพานคอนกรีต <laughs> ว่าสะพานแล้วเนาะ เป็นวงกลม โอ้โห สวยงามมาก นี่สัมผัสบรรยากาศ โอ้โห นี่ค่ะ มีสะพาน มีขั้นบันไดยื่นมา อีกให้มานั่งชมความ สดชื่น ของน้ำ รับบรรยากาศ มองดูปลา เรามองดูค่ะ ปลาบอนหยาบหยาบอยู่มีแต่ตัวใหญ่ๆไหมคะ โอ้ยอยากได้ปลาบอนไกลๆให้ได้นี่ ปลาด โอ้ยอยากได้ภาพปลาบอนโอ้โห บอนหยาบหยาบอยู่ อ่อนซ่อนเด้ มายาออกกำลังกายยามมื้อเช้าได้สุขภาพได้ความสุขได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์ ใจกลางเมืองขอนแก่น บึงแก่นนคร เดินออกกำลังกายบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ที่บึงแก่นนครขอนแก่น จะเดินตาม ทาง ที่เพิ่นเห็นเป็นสะพานเนาะทอด โค้งตาม บึงแก่นนครหรือ ตามริม ตาม ข้างหัวมันก็จะมี ทางให้ย่างคือกันค่ะ ก็จะมีร่มไม้ให้ร่มเงา ไม่ร้อน ดีดีค่ะ ดีงามมาก พระมหาธาตุแก่นนคร วัดหนองแวง เมืองเก่าขอนแก่น ภาพนี้ถ่ายจาก บึงแก่นนคร จะอยู่ด้านหลังของวัด สวยงามมาก นกพิราบ โอ้อยากได้ภาพนกบินโอ้ย ถ่ายไม่ทัน โอ้สวยสวยสวย โอ้ได้พอดีเลย สวยงามมาก